สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำชุดห้องนอนกันอีกแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาในสไตล์แบบโมเดิร์นนะคะ แถมติดแกรมด้วยนะคะ รุ่นนี้มีชื่อว่าพริมโรสค่ะ เริ่มกันที่ตัวเตียงนะคะ ตัวเตียงเนี่ยที่โชว์อยู่จะเป็นขนาด ห้า ฟุตค่ะ ตัวฐานเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับสีเบจลายผ้าด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเบาะนะคะ เป็นหุ้มหนังนะคะ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะเป็นระแนงนะคะ เป็นช่องเก็บของเปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ด้านบนก็สามารถวางของตกแต่งได้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนค่ะ ความลึกของเขานะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนเลย ความสูงเนี่ยให้มาถึง สองร้อย เซนนะคะ ประตูเป็นแบบสี่บานเปิดนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีมือจับที่ทันสมัยนะคะ จะเป็นเว้ารับกับมือเรานะคะ เปิดง่ายปิดง่ายนะคะ เราเราจะดูเป็นช่องแรกก่อนนะ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ด้านบนนะคะก็จะเป็น ชั้นวางของให้นะคะ มีราวยาวให้หนึ่งราว ด้านล่างก็จะเป็นชั้นวางของพับผ้าได้นะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นคู่นี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกเงานะคะ คือส่องได้นะคะ แล้วก็จะมีระแนงสีขาวตัดคาดแบบนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นบานเฟรมอลูนะคะ เป็นสีแชมเปญนะคะ สวยดูมาก ภายในนะคะก็จะแขวนเสื้อผ้าได้เยอะนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของได้อีกนะคะ ไม่พลาดเลยก็คือลิ้นชักไซส์ใหญ่นะคะ ตัวลิ้นชักนะคะก็จะให้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ลึกแบบนี้เลยนะคะ เปิดได้สุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเตียงเลยนะคะ เป็นขาวเบจนะคะ ต่อมาค่ะเป็นโต๊ะแป้งค่ะ โมเดิร์นมากนะคะ น่ารักนะคะ หน้ากว้างจะอยู่ที่ หกสิบ เซน ความลึกอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะคะ ความสูงของเขาเนี่ยจะเท่ากับตู้เลย สองร้อย เซนค่ะ เป็นระแนงด้านหลังนะคะ สีเบจตัดกับ ตัดกับกระจกโค้งกลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลิ้นชักนะคะ ก็เปิดได้สุดแบบนี้เลย รุ่นนี้แถมลูกเต๋าหนึ่งที่นั่งไปด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบเซตนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ หรือกดทักลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ